กราบสวัสดีงามๆค่ะพี่น้องค่ะ มาพบพ้อกับยายาแม่ยาอีกแล้วเด้อ ในหลากหลาย อี พี <laughs> มื้อนี้บ่แม่นอั่นสภากาแฟ มื้อนี้มาในธีม สบายสบายชิลๆสดชื่นสดชื่นเบิกบานแหมพี่น้อง อืม มื้อนี้ก็มาเร็วกว่าปกติแหน่นิดหน่อย อืม ปกตินี่สิมาช่วงบ่ายเนาะ อืม กินข้าวแล้วเรียบร้อย เมี้ยนครัวเมี้ยนหยังแล้วเรียบร้อย กาแฟดำเพื่อสุขภาพจั่งซี้นะตามสเต็ปแล้วก็มาเฮ็ดคลิป relax relax จั่งซี้นะ อืม มื้อนี้มาพร้อมกับอั่นน้องแจกัน มักลายเพิ่นแหมพี่น้อง อืม มันออกอาร์ตอาร์ตดีน่ะ ยายาก็เคยเฮ็ดคลิปอยู่ มักหลาย มันเป็นหลากสีสันไหลลงมา เปรียบกับชีวิตคนล่ะเนาะ หลากสีสันชีวิตคนก็หลากสีสัน หลากประสบการณ์ หลากบทเรียน อืม พี่น้องขา อืม อันธีมของยายาก็ได้ <laughs> แล้วแต่สิอยากเฮ็ดเด้ นึกอยากเฮ็ดเฮ็ด เอาฉันอยากเฮ็ดแบบนี้จั่งซี้แบบนี้เฮ็ด อืม พี่น้องมันอยู่ในเนี่ย ในในหมองเนี่ย ในหัวเนี่ย อ่า create create <laughs> เออ ยายามีความสุข ยายาก็เฮ็ดแหมพี่น้อง อืม เนาะ มื้อนี้มีเรื่องเล่าเว้าไปเรื่อย ธีมแบบชิลๆสบายๆผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะ สดชื่นสดชื่นกับสีสันหลากหลายสีสัน อืม พี่น้อง อันมีเรื่องเว้าเรื่องประทับใจเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ อืม อันมื้อวาน อัน โทรนัดคุณครูเพิ่นมาดื่มกาแฟ อืม เพราะว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นสิปลดเกษียณแล้ว ก็ตามจริงเพิ่นปลดเกษียณสองสามปีมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานจิตอาสา ซุมยายาเนี่ยกับหมู่ อั่น ต่างชาติหลายหลายประเทศที่ไปเรียนภาษาดัตช์นำเพิ่นน่ะ อืม ซุมยายาก็เป็นจิตอาสา ไปทำกับข้าวให้คนเฒ่าคนแก่ปีละเที่ยสองเที่ย ปีแรกแรกนี่เที่ยหนึ่ง ต่อมาก็ต้นปีปลายปีจั่งซี้นะพี่น้องก็สองเที่ย อืม นั่นล่ะ บัดทีนี้เลาอั่น เลาอยาก retire ตัวเอง เลาอยากพักผ่อน อืม ไปพักผ่อน เลาก็เฒ่าแล้วเนาะ เจ็ดสิบแล้ว อืม ก็โทรเลา นัดเลา มาดื่มกาแฟ มากินคุกกี้ สไตล์ฝรั่งเนาะ ดื่มกาแฟหรือว่าดื่มชา มีคุกกี้ เว้าเม้ามอยคุยกันไป จิปาถะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็ลากันกลับบ้าน นี่คือประเพณีการมาเยี่ยมมายามกัน มาดื่มกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ อืม นั่นล่ะ ก็พอดีก็โทรวันเกิดยายา ยายาก็เลย อั่น เตรียมเค้กเตรียมหยังไว้ อืม เอ่อ เซอร์ไพรส์เพิ่นนะ อืม เพิ่นก็เซอร์ไพรส์ยายา ให้ช่อดอกไม้งามงามพี่น้อง อืม ประเพณีคนเนเธอร์แลนด์อยู่นี่เนาะ ถ้าเกิดไปบ้านของคนรู้จักของหมู่นี่ครั้งแรก เขาจะมีดอกไม้ช่องามๆไปให้ สื่อถึงมิตรภาพที่ดีจั่งซี้นะ สื่อถึงการเริ่มต้นรู้จักกันที่ดีจั่งซี้นะ จั่ง จั่งของยายาเนี่ยก็รู้จักคุณครูมาห้าหกปีแล้วเดะพี่น้อง อืม ปีนี้เข้าปีที่เจ็ด อืม มันก็ผูกพันเนาะ ผูกพันใน ใน ในนามว่าเป็นนักเรียนไปเรียนภาษากับเพิ่น เพิ่นเป็นจิตอาสา ซุมยายากับหมู่ต่างประเทศหลายหลายคนน่ะ หลายหลายประเทศน่ะ ก็เป็นจิตอาสานำจั่งซี้นะ อืม ยายาก็ประทับใจแหม เพิ่นเอาช่อดอกไม้งามงามให้แหมพี่น้อง อืม อั่น ยายาก็ลงคลิปไปแล้วล่ะ อืม นั่นล่ะก็อยากมาเว้าความประทับใจ อั่น คุณครูคนดัตช์สอนภาษาเนเธอร์แลนด์เนาะ ภาษาดัตช์ เพิ่นมาเยี่ยมมายาม เพราะเพิ่น retire ตัวเอง เพิ่นจะไปพักผ่อนอยู่บ้านพักตากอากาศของเพิ่น อืม ไปไปมามาเนเธอร์แลนด์จั่งซี้นะ อืม นั่นล่ะ ก็เลย ก็เลยอยากเฮ็ดสิ่งดีดีให้เพิ่นโดยการเชิญเพิ่นมาดื่มกาแฟจั่งซี้นะ พอแต่บอกว่า อั่น พอแต่เอาเค้กมาเสิร์ฟ แดนแดนแดน วันเกิดฉันว่าซั้นว่า เพิ่นก็ อ้าว วันเกิดเจ้าติ โอ๊ย อั่น อั่น ยินดีหลาย ยินดีหลาย มีความสุข อั่น หลายหลายเด้อ อิหยังจั่งซี้นะ ก็อวยพรกันไปเนาะ ภาษาบ้านเพิ่น อือ ก็ดีใจมีความสุข อืม ก็นั่งคุยกันสองชั่วโมงกว่า อืม มีความสุข ประทับใจ อยากสร้างมิตรภาพดีดีใน ใน ในครั้ง สุดท้ายวันสุดท้ายว่าต่อไปเพิ่นสิบ่ได้มาสอน ต่อไปยายาสิบ่ได้ไปเรียนแล้วจั่งซี้นะ อืม แต่หมายถึงกับเพิ่นเนาะ ถ้ากับกับครูคนอื่นที่เพิ่นสิมาเป็นอาสาสอนก็ก็สิมีในอนาคตจั่งซี้ว่าตอนนี้ก็เลายังสอนจนฮอดเดือนเดือนเมษาเนาะ อืม นั่นล่ะ ก็เลยอยากเฮ็ดสิ่งดีดีสิ่งประทับใจแหมพี่น้อง อืม ก็มีครูอีกครูอีกอีกคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งอยู่อยู่พี้เอิ้นกลุ่มเนาะ อั่น เรียนวันวันวันจันทร์แต่ซุมยายานี่เรียนวันพฤหัส อืม หนึ่งมื้อต่ออาทิตย์ อืม นั่นล่ะ ก็เบิ่งก่อนว่าว่าสิเอาไปรวมกลุ่มรวมกลุ่มกันได้บ่ก็บ่เป็นหยังยายาบ่ได้ซีเรียส เพราะว่าภาษาเนเธอร์แลนด์ภาษาดัตช์ยายาก็ค่อยพอเว้าได้อยู่พอสื่อสารได้อยู่จั่งซี้นะ อืม คำใดบ่รู้จักหรือแปลบ่ได้ก็เว้าภาษาอังกฤษจั่งซี้นะ <laughs> ผสมกันไปพี่น้อง เออ สีสันของชีวิตเนาะ อืม พี่น้องเว้าถึงความประทับใจความน่ารักของเพิ่น เพิ่น friendly เพิ่นน่ารัก นิสัยดีขนาดเจ็ดสิบปีแล้วยังดูเยาว์วัยอยู่ ดูอ่อนเยาว์ เพราะเลาเป็นคนสดชื่นสดใส แจ่มใสเบิกบานอยู่ตลอดเวลายิ้มแย้ม มองโลกในแง่ดีเลาบอกว่าเลาน่ะเป็นคนมองมองโลกในแง่ดี อืม จิตใจดี ยายาได้รู้จักเพิ่นก็รู้สึกดีจั่งซี้นะ อืม ก็เลยเชิญเพิ่นมาดื่มกาแฟ กินเค้กวันเกิดก็มีความสุขกัน เป็นภาพความประทับใจ เป็นภาพความทรงจำที่ดีจั่งซี้นะ ถ้าคิดฮอดเพิ่นก็ก็นึกถึงมื้อที่เพิ่นมาจั่งซี้นะก็รู้สึกดีนะ อืม ก็บอกเพิ่นอยู่ดอก ถ้าเธอกลับมาอั่นเนเธอร์แลนด์ ถ้าเธอคิดฮอดฉันอยากมาดื่มกาแฟก็เธอเขียนมาบอกฉันเด้อว่าเออ ฉันอยากไปดื่มกาแฟบ้านเธอมื้อนี้มื้อนี้ เวลาเท่านี้เท่านี้ก็นัดกัน เพราะว่าอยู่พี้ต้องนัดเป็นมื้อเป็นวันเป็นเวลาพี่น้อง อืม เป็นระบบระเบียบดีอยู่วันต่อไป อืม พี่น้อง <laughs> มาเว้าเรื่องประทับใจคุณครูเนาะ อืม มีความสุขต่างคนต่างมีความสุขต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกัน คิดดีต่อกัน มันมันมีความสุขคักเดะพี่น้อง อืม มีเรื่องเล่าเว้าไปเรื่อย มื้อนี้เสนอความประทับใจมิตรภาพที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาเว้าพอกลมกล่อมกลมกล่อมกรุบกริบกรุบกริบนะคะ พี่น้องค่ะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม พี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชม พี่น้องกำลังสิเข้ามารับชม <laughs> แล้วก็พี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาหายายาได้เด้อ ยายาคนบ้านๆสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นมิตรที่ดี อืม เรียนเชิญเข้ามารับชมยายาเด้อ เม้ามอย สาระแหน่บ่สาระแหน่กะ ฟังเพลินๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ คือเก่าเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆคือกันเด้อ